อาทิตย์หน้าเด็กๆจะเปิดเทอมแล้วค่ะ แม่แม่บ้านไหนเตรียมตัวกันยังไงบ้างแล้วเอ่ย บ้านนี้อันดับแรกเลยค่ะ ขอเปลี่ยนสีผมกลับเป็นสีดำเงางามเหมือนเดิมดีกว่านะคะ ดูสภาพผมสิคะ อ่าโอเค ที่ลืมไม่ได้นะคะ น้ำยาเชื่อมพันธะแกนผมค่ะ ผสมกับเคมีหรือว่าสีที่เราจะย้อมผมเลยนะคะ อันนี้แม่ใช้สีดำผสมกับสีน้ำตาลนะคะ เพื่อที่ให้ผมดำที่ออกมานั้นจะเงางามแล้วก็ไม่ดำแบบดำหลอกๆตานะคะ โอเค อันนี้ก็คือเตรียมทรีทเมนต์สำหรับหมักผมหลังจากทำสีนะคะ ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะหนึ่งฝาค่ะ น้ำยาเชื่อมพันธะแกนผม โอเค ระหว่างนี้ให้น้องไปอาบน้ำแล้วก็สระผมล้างผมรอนะคะ พอล้างผมเสร็จแล้วก็เช็ดผมให้หมาดๆนะคะ แล้วก็เราก็มาชโลมเลยค่ะ ชโลมง่ายๆค่ะ ชโลมให้ทั่ว ทั่ว ทั่วทั้งโคนผมแล้วก็ปลายผม ชโลมเสร็จปุ๊บใช้กิ๊บหนีบไว้นะคะ ทิ้งไว้แค่ สามสิบ นาทีค่ะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาที ระหว่างนี้กิ๊บหนีบไว้แล้วก็น้องก็ไปแต่งตัวได้ไปใส่เสื้อผ้าได้ แล้วก็มาเป่าค่ะ อันนี้เป่าแห้งเฉยๆนะคะ เป่าแห้งเฉยๆ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ oil ไม่ได้ใช้ hair coat อะไรเลย อย่างนี้ค่ะ อย่างที่เห็นเลย อันนี้คือพูด พูดได้เลยค่ะว่าเกิดจากน้ำยาเชื่อมพันธะแกนผม และเอามาผสมกับทรีทเมนต์ ทรีทเมนต์เราซื้อตามเซเว่นทั่วไปนี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ เงางาม ผมสวย แลดูสุขภาพดี มีน้ำหนักด้วยนะคะ ดูแลง่ายค่ะ แม่แม่บ้านไหนที่ลูกชอบทำสีผม หรือไม่ก็ผมโดนแดดผมเสียแห้ง ไม่เงางาม ลองไปทำดูนะคะ ถูกมากเลยค่ะ จิ้มที่ตะกร้าเลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้